จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจูดี้พาลุยเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ สิพามาก เข้าป่าหาเห็ด ตอนแรกก็ว่าสิ มาตัดหญ้าอยู่ตรงหน้าจ้ะ ก็เลี้ยวเข้ามาโอ้ไม่เห็นเห็ดพี่น้องละโงกกว่า นี่วันที่ วันที่สิบแปดจ้ะสิบแปดกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งเนี่ยเป็นหยังแต่ตะอ่อนเป็นหยัง บ่ได้ มันไข่เห็ดละโงกนี่เป็นหยังพี่น้อง เอาก่อนพี่น้อง เปิดปากห้องเบิ่มๆอยู่พี่น้อง โอ้ยตื่นเต้นแห้งพี่น้อง โอ้ยเปิดไข่แม่ เป็นพี่น้อง แต่สะอ่อนบ่ อู้ย ดอกจังไดคือปวดคือพวกพี่น้อง ปาด โอ้ย บอกฮอดนี่ดอกแล้วพี่น้อง มันซ้อนแห้ง ซ้อนแห้งพี่น้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ยหักเลยพี่น้องเอ้ย หักเก่าคือเก่า โอ้ยมาด้วยคนเอ้ยพี่น้องเอ้ย หมูเป็นดีใจเนี่ยเนาะ กูนะ สองตำดอกก็ดีเต็มตาเลยพี่น้อง ไปจ้าตามตัวตามตัว พออีกแล้วพี่น้องหัวก็เป็นไข่จ้า หัวก็เป็นไข่ อยู่ไข่เดียวนี่บ่ โอ้ยก็มีอยู่ไข่เดียวพี่น้อง โอ้ยพูดพูดพี่น้อง ว้าย คือโศกแต่ฮันนี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ามาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ตกน้ำตกน้ำ บุ้ยพี่น้องปาด ปาดพี่น้องพูดอะ พูดอะใครไหม พูดอะพี่น้อง อุ้ย ตาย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  มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าอุ้ยอ่อนซ้อนเด้ โอ้ยไข่เห็ดแม่ พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า ปาดคือไก่งามแท้ อุ้ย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 คือโศกปวดโลกเลยพี่น้องเอ้ยพวกนี้ หายก่อนพี่น้องปาดมึงนี่ แต่หัวดอกนี่ไงไปหาก่อนพี่น้องหาก่อน หาก่อนจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย ย่างไปย่างมามาพอเห็นละโงกเหลืองบันนี้จ้า ตากับไปเดี๋ยวมามาตะโตจ้า เหลืองเหลืองเหลือง มาแต่ตัวจริงๆ หาต่อหาต่อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องพออีกแล้วพออีกแล้วพุทธจ้า ปาดพุทธพุทธ มาเด้อพี่น้องมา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 จ้า เห็ดละโงกกำลังออกอีกเห็ดละโงกกำลังออกอีกพี่น้อง โอ้ยตายตายตาย อดจนดี ใจอีกละ ไปไปพี่น้องหาต่อจ้าหาต่อก่อน อุ้ยปีไก่หนึ่งไก่หนึ่ง พี่เจอพี่น้อง โอ้ยเม็ดนี่ขอกับว่าใส่เนาะ ข้าตื่นเต้นอยู่พี่น้องเอ้ย อุ้ยอุ้ยได้เครื่องเดียวฮะ จะได้เลยปิดไป เป็นแนว อุ้ยพี่น้องเอ้ย พอละ ซ้อนน้ำก่อยพ่อพี่น้อง พี่น้องจ๋าไปอีกแล้วพี่น้องจ๋าอุ้ยตาย ก็งามปุ่นเนาะ โอ้ยคือโศกขักโศกนี่พี่น้องเอ้ยตายตาย ฮึ ซ่อนเห็ด พี่น้องจ้ากะทิเต็มตาเลยพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ว้ายพี่อีกดอกนึงพี่น้อง พอกันย่ามเถาอีดีเนาะฮอนเอาคือเก่า เอาคือเก่าละจ้า โอ้ตาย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  ขาดหมด โอ้ยตายเต็มตาแล้วพี่น้องไปจ้า ว่ามันงูกพี่น้องเขามาใกล้ๆมันดินแล้วโอ้เห็ดดินก็กำลังออกพี่น้อง ไปจ้า หาไปน้ำกันนี่ละ พออีกแล้วจ้างอกหนึ่งแต่ว่าพอมีเพื่อนนี่พี่น้อง จุบเดียว มันหุ่มพี่น้องมันตกหนักมันตกแห้งพอ โอ้นี่เพื่อนเพื่อน เอาคือเก่าจ้ะมันดิ ต่อยมันแบบมันบ่ใหญ่พี่น้อง เต็มตาแล้วล่ะพี่น้อง ไปจ้า จ้าเขาก็ได้มาหอดหน้าแล้วนะพี่จ้าพี่น้อง ก็มาเบิ่งพ่อบ้านบรรตัดหญ้าคันแต่หน้าจ้า เขาก็สิพอ ประมาณนี้แหละพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อ ถือว่าใช้ได้อยู่ปุ่นพ่อบ้านบรรตัดหญ้าเนียนอยู่ปุ่นจ้า จะได้กินได้อยากอยู่ดอกนะพี่น้องเนาะ งามอยู่ ข้าวเจ้าจ้า ข้าวเศรษฐกิจละพี่น้อง บางฟ้าบางฝนก็ ท้องฟ้าก็กำลังสีแหล่มาอีกแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่ตกแห้งเติบแต่ว่าตกบ่โดน กันตกโดนเลยบ่มีหมองไว้ละน้ำ น้ำน้ำให้หน้าก็ถือว่า หลายอยู่จ้าพี่นี่อุดมสมบูรณ์อยู่น้ำจ้าพี่น้อง จ้าเขาก็บ่สรุปผลงาน เห็ดเท่านั้นจ้าพี่น้องก็บ่คิดบ่ฝันหรอกว่าที่พ่อ ก็มากเล่นมากนั่นน้ำพ่อบ้านมันซื่อๆจ้า เห็ดก็โอ้ยดอกแต่ซ่อนพี่น้องไมแต่ดอกงามๆปะดะ ตั้งแต่ละไข่เนี่ยพี่น้องก่อยละอ่อนซ่อนแห้งก่อยเห็นก่อยสั่นอยู่ผู้เดียว บ่คิดบ่ฝันว่าเห็ดละโงกสิมาออกย่ำนี่ แต่ละไข่ดูพี่น้อง ไข่เห็ด ละโงก ย่ำ ฝนสิไหวแล้วใกล้สิไหวแล้วฝนก็ได้ โอ้ได้หลายอยู่พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆมีดอกบานอยู่ดอกเดียวจ้า ได้แต่เห็ดละโงกดอกเดียวละพี่น้องคือว่าละเต็มตาใกล้ที่เต็มตาละเกือบเต็มตาพุ่นละ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จูดี้พาลุยในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ